บัดนี้วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ เจ็ดสิบเก้า ที่ข้าพเจ้านาย Wirawit_M.114 ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุภะสัคคโมขทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจคาเมตลุวนะคหะเน เคหวัตถุมิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยัคขคันทัพพนาคา ติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตา บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บทที่สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสถีเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสถีเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสถีเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปดธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอักกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ บทที่เก้าสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบรัตนสูตรยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขสัพเพวภูตาสุมนาภวันตุอโทปิสักกัจจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมทะสัพเพเมตตังกโรธมนุสิยาปชายะทิวาจรัตโตจะหารันติเยพลิงตัสมาหิเนรคทะอัปปมัตตายังกินจิวิตังอิทะวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเท รัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขะยังวิราคังอมตังปณีตังยทัชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเศโธปริวัณยีสุจิงสมาธิมานันตระ สมาธินันมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนาวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคราอัฏฐสตังปสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมสาสนัมหิ เตปฏิปตาอมตังวิไคหะลัทธามุทานิพุติงพุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยะถินทขีโลปทวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตภิอสัมปกัมปิโยตถูปมังสัพพุริสังวทามิ โยอริยสัจจานิอเวจจปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีระปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหนติพุสสปมัตตานะเตภวังอัฏฐมมาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สหาวสะทัสนสัมปทายะตยสุธัมมาชหิตาภวันติ สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะศีลพตังวาปิยทัตถิกินจิจตุหปาเยหิจวิปมุตโตชะจาพิธานานิอภัพโภกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกายเยนะวาจายุทะเจตสาวาอภัพโพโสตัสสะปฏิจฉทายะอภัพตาทิฏฐปทัสสะวุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ วนะปะคุมเพยถาผุสิตะเคคิมหานามาเสปฐมัสมิงคิมเห ตถูปมังธรรมวรังอเทสยินิพพานคามิงปรมังหิตายะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ วะโรวรัญยูวะละโทวลาหโลอนุตตโรธรรมวรังอเทสยิ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขีนางปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตายติเกภวสมิง เตขีณพีชาอวิรุณหิฉันทานิพันติทีรายถายัมปทีโป อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังพุทธังนัมสสามะสุวัติโหตุยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตัง ธัมมังนัมสสามะสุวัติโหตุยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนัมสสามะสุวัติโหตุ บทที่สิบหนึ่งอาตานาติยปริตบทย่อสัพพโรคะวินิมุตโตสัพพสันตาปวัชชิโตสัพพเวระมติกันโตนิพุตโตจตุวังภวะ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง บทที่สิบสองอาทิตตปริยายสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหรติขยาสีเส สัตถิงภิกขุสหัสเสนะตตะโขภควาภิกขุอมันเตสิ สัพพังภิกขเวอทิตังกินจะภิกขเวสัพพังอทิตังจักขุงภิกขเวอทิตังรูปาอทิตาจักขุวิญญาณังอทิตังจักขุสัมผัสโสทิโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยา อุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิ โสตังอทิตังสัทธาทิตาโสตวิญญาณังอทิตังโสตสัมผัสโสทิโตยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยา อุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิ คานังอทิตังคันธาทิตาคานะวิญญาณังอทิตังคานะสัมผัสโสทิโตยัมปิทังคานะสัมผัสสปัจจยา อุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาโทอทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิ ชิวหาอทิตตารสาทิตาชิวหาวิญญาณังอทิตังชิวหาสัมผัสโสทิโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวัฏามิกายโยอทิโตโปฏฐัพพาทิตากายวิญญาณังอทิตังกายสัมผัสโสทิโตยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิ อุปายาเสหิอทิตันติวัฏามิมโนอทิโตธัมมาทิตามโนวิญญาณังอทิตังมโนสัมผัสโสทิโตยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะ อทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวัฏามิ เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพพินทติรูเปสุปินิพพินทติ จักขุวิญญาเนปินิพพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยา อุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ โสตสมิงปินิพพินทติสัทเทสุปินิพพินทติโสตวิญญาเนปินิพพินทติโสตสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยา อุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ ฆานัสมิงปินิพพินทติคันเทสุปินิพพินทติฆานะวิญญาเนปินิพพินทติ ฆานะสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังฆานะสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติชิวหายะปินิพพินทติละเสสุปินิพพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพพินทติชิวหาสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยา อุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ กายสมิงปินิพพินทติโผฏฐัพเพสุปินิพพินทติกายวิญญาเนปินิพพินทติกายสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ มนัสมิงปินิพพินทติธัมเมสุปินิพพินทติมโนวิญญาเนปินิพพินทติมโนสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทตินิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทัตตายาติปชานาติติอิทัมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปนะเวยากรณสมิงพัญญมาเนตัสสะภิกขุสหัสสะอนุปาทายะอาสเวหิจิตานิวิมุตจิงสูติ บทที่สิบสามอนัตตลักขณสุตตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาพาราณสิยังวิหรติอิสิปตเนมิคทาเยตัตระโขภควาปัจจวัคคิเยภิกขุอมันเตสิรูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสะนยิทังรูปังอาพาทายะสังวัตเตยะละเพทะจะรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติยสมาจะโขภิกขเวรูปังอนัตตาตสมารูปังอาพาทายะสังวัตตตินะจะละภติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติ เวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาภวิสะนยิทังเวทนาอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติ ยสมาจะโขภิกขเวเวทนาอนัตตาตสมาเวทนาอาพาทายะสังวัตตตินะจะละภติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติสัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาภวิสะนยิทังสัญญาอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติยสมาจะโขภิกขเว สัญญาอนัตตาตสมาสัญญาอาพาทายะสังวัตตตินะจะละภติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติ สังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตาภวิสังสุนยิทังสังขาราอาพาทายะสังวัตเตยุงลัพเพทะจะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาเหสุนติยสมาจะโขภิกขเวสังขาราอนัตตาตสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตตันตินะจะละภติสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิทังภิกขเวอัตตาภวิสะนยิทังวิญญาณังอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ยสมาจะโขภิกขเววิญญาณังอนัตตาตสมาวิญญาณังอาพาทายะสังวัตตตินะจะละภติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติตังกิงมัญญถะภิกขเวรูปังนิจจังวานิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญถะภิกขเวเวทนานิจจาวานิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญถะภิกขเวสัญญานิจจาวานิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญถะภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตังกิงมัญญถะภิกขเววิญญาณังนิจจังวานิจจังวาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมัง กัลลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตัสมาติหะภิกขเวยังกินจิรูปังอตีตานาคตปัจจุปันนังอัจฉตังวาพหิทธาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพัง ยากาจิเวทนาอตีตานาคตปัจจุปันนาชตาวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทุเลสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพังยากาจิสัญญาอตีตานาคตปัจจุปันนาชตาวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทุเลสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพังเยเกจิสังขาราอตีตานาคตปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวาเยทุเลสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพังยังกินจิวิญญาณังอตีตานาคตปัจจุปันนังอัจฉตังวาพหิทธาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทุเลสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพังเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูปัสมิงปินิพพินทติเวทนายปินิพพินทติสัญญายปินิพพินทติสังขาเรสุปินิพพินทติวิญญาณสมิงปินิพพินทตินิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุจจติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทัตตายาติปชานาตีติอิทัมโวจะภควาอัตตมนาปัจจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปนะเวยากรณสมิงพัญญมาเน ปัจจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายะอาสเวหิจิตานิวิมุตจิงสูติ